กราบสบายดี FC หมดสุผู้สุคนเนาะ บ่ว่าอยู่ทางฝั่งลาว ฝั่งไทย หรือว่าต่างประเทศ มื้อนี้ก็มาพบกับช่อง Daen สาวเมืองชนคือเก่าเนาะพี่น้อง มื้อนี้สาว Daen กะมาเป็นเด็กเสิร์ฟเนาะพี่น้อง
เด็กเสิร์ฟให้เอื้อยเขียว
มาเป็นเด็กเสิร์ฟให้เอื้อยเขียวเนาะพี่น้อง <laughs> เจ้าของฮ้านปบเลยตอนนี้ เพิ่นบ่มักเข้ากล้องเนาะพี่น้อง
เพิ่นมักแต่เอาแต่เงิน
<laughs> มาเป็นเด็กเสิร์ฟเนาะพี่น้อง แล้วกะเพราะว่าช่วงโควิดเนาะ แบบช่วงนี้แบบมันวิกฤตแฮงเนาะพี่น้อง กะมาฮับจ้างเป็นเด็กเสิร์ฟเนาะพี่น้อง <laughs> ตอนนี้ยังถ้าลูกค้าสั่งเนาะพี่น้อง นี่
กินสองคนมื้อนี้
ตอนนี้กะมีคนเข้าฮ้านสองคนเนาะพี่น้อง
ไอ้เรื่องยูทูบนี่
แม่
นางถ้าลูกค้าเนาะ ลูกค้ายังบ่มา
ตลาดก็เงียบๆ พี่น้องมื้อนี้ นี่ก็สิเป็นบริเวณฮ้านเนาะพี่น้อง ทางพุ้นก็สิเป็นหม่องเฮ็ดของกินเนาะพี่น้อง มีสามฮ้านเนาะเปิดมื้อนี้ มีสามฮ้าน ฮ้านนั้นฮ้านนี้เนาะพี่น้อง
ฮ้านนี้ขายแต่เฝอกับข้าวเปียก
ฮ้านนี้กะเปิดเนาะ
ขายหมด
เนาะ สีอาหารเนาะพี่น้อง
อาหารตามสั่งเนาะ
ฮ้านอาหารตามสั่ง นี่ มีเนาะพี่น้อง มีเฝอน้ำตก ลาบ ข้าวเปียก ข้าวผัด ราดหน้า กะเพรา คะน้าหมูกรอบ คะน้า ทางพุ้นก็สิเป็นหม่องเขาเจ้าขายเครื่องเนาะพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นก็อิ่มแล้วพี่น้อง ก็สิไว้ไปล้าง มีหม้อ มีขู่บ่
เอาเด้ขู่ อันนั้น เงินในโต๊ะหั่นเด้
จะแลงจังหลังพี่น้อง พาไล่ๆ ปิดฮ้านจังหลัง ล้างหลายเทื่อ มันล้างก็ยังบ่แล้วดอกเนาะ เพราะยังบ่ได้ปิดฮ้าน
ได้แดดมาเป็นเด็กเสิร์ฟ
เอาพี่น้อง วันนี้ก็สิไปเสิร์ฟให้ลูกค้า
นี่เด็กเสิร์ฟ นี่ลูกค้าเนาะพี่น้อง
มาอันนั้น เออ
ว่าลูกค้าจะกินหมากแตงหลายๆ เนาะ ตอนนี้ลูกค้ากำลังเข้ามาเนาะพี่น้อง เจ๊เขียวไปนำหาลูกเนาะ บ่เห็นลูกขึ้นรถถีบมาก่อน ตอนนี้กำลังปาดมักแตงให้ลูกค้าเนาะพี่น้องลูกค้าอยากมักแตงลาย
เอาพ่อบอกแม่ง
ตอนนี้ก็ เจ๊เขียวจัด ผักเองเนาะ
เจ้าของหานเป็นคนเสิร์ฟน้องมายื่น
นี่ก็คนยางพวนเพียน
คนบ่มีเวียกบ่
คนบอกไม่เวียกคนมาหาเรา
นี่ ตอนนี้ไปเสิร์ฟลูกค้า
เอาอะไรจ๊ะ
มันบ่ได้
นี่เคยยังวะ
สองถ้วยที่ ตอนนี้ยังถ่า
เสร็จ เงาหน่อยไปเนี่ย ยังบ่เลย
ตอนนี้ก็เก็บถ้วยเนาะพี่น้อง
จ้า
หลังจากที่เฮาเก็บถ้วยแล้วเนาะพี่น้องเฮาก็สินำเอาถ้วยไปแช่ไว้เนาะพี่น้อง ถ้าล้างตอนแลงบัดเดียวเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็ลูกค้าก็ยังทันได้เข้าเนาะพี่น้อง
เจ๊เขียวผัดกะเพรา ผัดกะเพราทะเล นี่คือข้าวผัดนะพี่น้อง
กะเพรากะเพรา
ผัดกะเพราเนาะ ไปใส่โฟม จานเท่าไรเขียวนี่
10,000 กีบค่ะ
10,000 กีบเนาะกดขายบ่ได้แพง ทุกอย่างมันจะ10,000 กีบ ตอนนี้
โอ้แต่ก่อนพอดีก็จะด่าหัว
เวลาเราสั่งยองเองนู่นแหละ จัดผัก
ก็ได้นะถ้าจะมีผู้บ่าวจะคน
เอ๊ะ
ไทม์ไลน์โหด ตอบบ่ได้
เนาะพี่น้องตอนนี้กันแล้วค่ะก็สิไปเสิร์ฟเลย มาเสิร์ฟนะพี่น้อง เสิร์ฟผักก่อนของกินมาตำลัง เสิร์ฟเพิ่มน้ำตกนะพี่น้อง จ่ายเงินเลยนะพี่น้อง
ได้ไปได้
10,000 ไปยัง10,000นะพี่น้อง
ตอนนี้จัดผัก
ตกก็รู้ตก
ลูกค้าพวกกำลังหลังเข้ามาเนาะพี่น้อง
เข้าได้
เก็บจานเนาะพี่น้อง ลูกค้าเพิ่น กินอิ่ม
ตอนนี้คนกับเขาเนาะพี่น้อง
มีคนบ่หลายเมื่อวานเลยคนหลายวัน มันนี้เป็นมื้อวันศีลเนาะเขาเจ้าบ่ได้อันนี้ มา
เงียบ
ปกติแม่ค้าเพิ่นยังบ่เว้าและกิน
คือเพิ่นสิตกไอ้เนาะมื้อนี้
เมื่อวานนี่เป็นเหย้าเมื่อวานนี่ อันนั้นลูกแม่ค้าอันนี้กินแต่มี ตอนนี้เก็บ ลูกค้าเพิ่นกินแล้วเก็บเนาะ
เก็บไปใส่ไว้ข้างหลังก็แรงเนาะพี่น้อง
ไปโรงเรียน
ตอนนี้ก็เก็บเพราะ ตอนนี้ก็มาเสร็จโต๊ะเนาะหลังจากลูกค้าออก
ผัดกะเพราบ่นะ อ้าวพริกใหญ่นะพี่น้อง ค่อยเคยปิ้งกินเขาเอาหมกพริกนี่แหละเฮ็ดปิ้ง
บาร์บีคิวลงพริกแล้วแม่
มันบ่ได้เผ็ดบ่
ประเภทที่เรียกว่าแห้ง
เฮามาตบแต่งหน้าซื่อเนาะ
มันบ่แม่ตัวบ่แม่
มักถั่วสุเจ้าซื้อซะซื้ออยู่มาแต่สวรรค์พุ
เสือเนี่ยบ้านที่เขามาส่ง
คือเห็นแล้วเป็นวินกินกวนก่อน
อ้าว เป็นอยากเป็นวิ่งไปแล้ว
เออ
ตอนนี้ก็กำลังเฮ็ดอันนั้นพี่น้องเฮ็ดข้าวราดหน้า
เอา ผัดกะเพราราดหน้าแล้วก็ใส่ไข่ดาวแล้วก็ เอาเฟอร์ถ้วยหนึ่ง เอาส่งอาหารนะเจ้า ข้าวไข่ดาวเนาะ
เธอมาสั่ง
เออเจ้า
ส่วนหลายสิได้ขายแบบเข้ามาสั่งเนาะพี่น้อง บ่อยากมีไผมานั่งในร้านเนาะส่วนหลาย ตอนนี้ไอ้เขียวพวกเราสิเอาเพิ่นไปส่งเนาะพี่น้อง วันนี้เราก็สิมาเก็บถ้วยเนาะ แม่เพิ่นยังไปเนาะพี่น้องเพิ่นยังไปส่งอาหารอยู่กันในเนาะ เสิร์ฟยังเงินเลย
ถ้วยมันลาย หลาง
ล้างแล้วพี่น้องถ้วยลาย มันบ่มีถ้วยใส
ขึ้นยังบ่ได้ ขึ้นซื้อด้วยบ่ได้
ถือคนลาย ยันบ่ไหวหลังถ้วยเนาะ
ใครน้ำอึดน้ำหล่นเลยแม่
แสนหนึ่งเดือนละแสนแน่
เดือนละแสนบ่น้ำนี่
เนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังสิเมือเนาะ แล้วก็ฝนตกห่ำเนาะ แล้วก็ยังบ่ทันได้เมือซ้ำ เพราะว่าฝนตกลัดแล้ว คนก็เริ่มบางเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็แม่จดรายชื่อคนที่ยังบ่ทันได้เอาเงินให้เนาะพี่น้อง มาเสิร์ฟกับแม่เนาะพี่น้อง
เจ้าของร้านเพิ่นบ่อยู่เนาะ ว่าสิลักกินจักกะเพรา
<laughs> เขาใครบ่เป็น เขาใครบ่เป็นติ
ผัดกะเพราหมูกรอบ มากกว่าเอาไปกินผัดกะ
ทางพุ่นก็สิเป็นร้านขายเครื่องเนาะพี่น้อง ข้างใน ตอนนี้ฝนตกแรงพี่น้อง อาจสิได้ยินแต่เสียงฝนเนาะ ตอนนี้เขาเจ้าก็ปิดร้านแล้วเนาะ ร้านขายเสื้อผ้า เนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็สิได้ปิดร้านแล้วเนาะพี่น้อง เพราะว่าคนก็เริ่มหมดแล้วเนาะ เพราะว่าตอนนี้ก็เป็นเวลา 4 โมงเนาะพี่น้อง 4 โมงปลาย แล้วก็เพิ่นก็สิได้ปิดร้านแล้วเนาะ เราก็สิได้ปิดร้านแล้วเนาะ แล้วก็สาว Daen ก็สิได้เมือเฮือนเนาะพี่น้อง เมือหาเฮ็ดเวียกเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบเพียงเท่านี้เนาะ ฝากท่านผู้ชมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สาว Daen เมืองชนเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย พ้อกันคลิปหน้า บ๊ายบาย